BLOXFRUIT รีวิวไก่ตัน CEO ผลแดงดีจริงหรอ แต่ที่รู้ๆท้ายคลิปมีแจกรหัสไก่ตันนะครับทุกคน
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูของในรหัสนี้กันดีกว่าว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เริ่มแต่เงินเลยนะครับผมได้มาถึง 120,000 ล้านเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับผมต่อไปก็เป็น fragment นะครับผมได้มาถึง 380,000 เลยนะครับผมนี่โคตรจะเยอะเลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูไอเทมในตัวกันดีกว่าทุกคนนี่นะครับผมไอเทมในตัวมีถึง 61 ชิ้นเลยนะครับผมที่โคตรจะเยอะเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดาบก็มีอยู่ 15 เล่มนะครับนี่ทุกคนได้สมอด้วยนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยต่อไปนะครับผมเป็นเกี่ยวกับกันนะครับได้มาถึง 3 อันเลยนะครับผมต่อไปก็เป็น accessory นะครับผมได้มาถึง 17 อันเลยนะครับผมนี่ทุกคนได้หมวกแอดมินด้วยนะครับโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับผลปีศาจในตัวนะครับผมนี่โอ้โหทุกคนได้ผลแดงมาถึง 4 ผลเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ละผลนี่โอ้โหโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไอเทมในตัวนะครับนี่ทุกคนได้กระจกมาด้วยนะครับผมจะใครได้ไปก็สามารถไปทำ V4 กันได้เลยนะครับผมและทุกๆคนคิดว่าไก่ตันนี้ดีหรือเปล่าคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนและเอาไก่ตันไปเลย